ชาเมอร์อาสาตัดแว่นให้น้อง มาทำสวยที่ชาเมอร์แถมได้บุญ ครบรอบ 10 ปีครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Open Eye Open World เปิดตาเปิดโลก ตัดแว่นให้น้องเรียนรู้โลกกว้าง เนื่องจากระยะเวลาที่ผ่านมาปัญหาใต้ตาก็ต้องนึกถึง
มา
charmerlinic ให้การบริการเรื่องฟิลเลอร์ของเราคือเด่นชัดมากเป็นแคมเปญดีๆ
ทำ เลย
ฟิลเลอร์เท่ากับแบ่งปันต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้ร่วมสมทบทุนอุดหนุนผลิตภัณฑ์สุดพิเศษทำให้โครงการนี้นะคะ
ก็ ที่ และ อุด
ประสบความสำเร็จได้มามอบโอกาสดีๆ ให้กับน้องๆมูลนิธิเมอร์ซี่
เป็น
สิ่งที่หลายๆ คนมองข้ามปัญหาดวงตาของเด็กๆทุกคนรู้ไหมคะว่า
กับ ซึ่ง
80%
เนี่ย
เด็กๆ เริ่มสายตาสั้น สายตาเอียง ซึ่งเด็กๆ ในมูลนิธิแทบจะไม่ได้ดูจอโทรศัพท์เลยด้วยซ้ำทางเรานะคะ
ทำซ้ำ
เล็งเห็นถึงความสำคัญของดวงตาไม่ว่าจะวัยไหนนะคะ
เพราะ
เราก็ต้องใช้ดวงตาทุกวัน อ่านหนังสือดูจอทีวีเล่นโทรศัพท์ ซึ่งส่งผลกระทบหมดเลยค่ะ เราเลยอยากสนับสนุนนะคะ ให้ทุกคนหันมาโฟกัสในเรื่องของสายตาของเด็กๆ นอกจากจะเพิ่มโอกาสในการมองเห็นแล้ว เรานะคะยังพาน้องๆไปเปิดโลกกว้างอีกด้วย Sea Life Bangkok ถือว่าเป็นการเรียนรู้เปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับน้องๆมีโอกาสมาเจอโลกกว้างการเรียนรู้นอกห้องเรียนเลี่ยงการจ้องหน้าจอเสริมความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ
ข้อ ได้ เป็น เพื่อ เพื่อ
และพัฒนาความสนใจในสิ่งแวดล้อม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญนี้